ท่ามกลางขุนเขาอันเงียบงำของอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน และอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง มีอุโมงค์รถไฟแห่งหนึ่งที่ถูกขนานนามว่าประตูมรณะ หรือที่คนภาคเหนือรู้จักกันดีในชื่อ อุโมงค์ขุนตาล แม้จะอยู่ในเขตจังหวัดลำพูนเป็นหลัก แต่เส้นทางรถไฟสายนี้เชื่อมต่อสู่เชียงใหม่โดยตรง และถือเป็นจุดผ่านสำคัญก่อนเข้าสู่เมืองเชียงใหม่ ทำให้เรื่องเล่าความหลอนของที่นี่ ถูกเล่าต่อกันในหมู่คนท้องถิ่นเชียงใหม่อย่างแพร่หลาย ย้อนกลับไปในยุคสมัยรัชกาลที่ ห้า ประเทศไทยกำลังเร่งสร้างทางรถไฟสายเหนือเพื่อติดต่อการค้ากับภาคกลาง อุโมงค์ขุนตาลถูกวางแผนให้เป็นเส้นทางลอดภูเขาที่ทั้งสูงและชันที่สุดในเวลานั้น ความยาวกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เมตร ซึ่งถือว่ายาวที่สุดในประเทศในขณะนั้น การก่อสร้างเริ่มขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยมีวิศวกรชาวเยอรมันควบคุมงาน และใช้แรงงานคนไทยจำนวนมาก รวมทั้งกรรมกรชาวจีนและพม่า แต่ความยิ่งใหญ่นั้น แลกมาด้วยความตาย ภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยหินแข็ง น้ำใต้ดิน และอากาศเย็นชื้น ทำให้การระเบิดหินและเจาะภูเขาเต็มไปด้วยอันตราย บันทึกเก่าระบุว่า มีแรงงานเสียชีวิตนับสิบคน บ้างถูกหินถล่มทับ บ้างติดอยู่ในโพรงอากาศจนขาดอากาศหายใจ มีแม้กระทั่งผู้ที่เสียชีวิตเพราะโรคระบาดจากสภาพความเป็นอยู่ที่แออัด ทุกศพถูกฝังไว้ในป่าลึกใกล้บริเวณก่อสร้าง โดยไม่มีพิธีศพที่สมบูรณ์ ชาวบ้านจึงเชื่อว่า ดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ในผืนดินแห่งนี้ หลังจากใช้เวลากว่า สิบเอ็ด ปี อุโมงค์ขุนตาลจึงสร้างเสร็จในปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด แต่เรื่องราวสยองขวัญกลับไม่จางหาย ชาวบ้านและคนรถไฟเล่าตรงกันว่า ในยามค่ำคืน จะได้ยินเสียงร้องโหยหวน คล้ายคนเจ็บปวดในอุโมงค์ ทั้งที่ไม่มีขบวนรถไฟผ่าน บางคนเห็นเงาคนงานสวมหมวกผ้าขาว เดินเลียบกำแพง แล้วจางหายไปในความมืด ในตำนานหนึ่งที่เล่ากันบ่อยคือ เรื่องของนายช่างฝรั่ง ผู้ควบคุมการระเบิดหินในวันเกิดเหตุการณ์ถล่มใหญ่ มีบันทึกว่าเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนว่าเขาตายอยู่ใต้ภูเขา บางคนว่าเขาฆ่าตัวตายเพราะโทษตัวเองที่ทำให้ลูกน้องเสียชีวิต หลายสิบปีต่อมา พนักงานขับรถไฟเคยเล่าว่า เห็นชายชาวต่างชาติยืนโบกไฟฉายอยู่หน้าปากอุโมงค์ในคืนที่หมอกหนา เมื่อขบวนรถไฟแล่นผ่านกลับ ไม่มีใครพบร่างของเขาอีก ผู้โดยสารหลายคนยืนยันว่า เมื่อรถไฟแล่นผ่านช่วงกลางของอุโมงค์ บางครั้งจะเกิดลมเย็นผิดธรรมชาติ ราวกับมีใครกำลังเดินผ่านที่นั่น แม้ในวันที่อากาศร้อนจัด ไฟในตู้โดยสารมักกระพริบวูบวาบ เหมือนมีแรงงานที่จากไปกำลังบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขา บางคนถึงขั้น ได้ยินเสียงโลหะกระทบเหมือนเครื่องมือช่างกำลังทุบหิน ทั้งที่อุโมงค์เงียบสนิท นอกจากความเฮี้ยนในอดีต ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง อุโมงค์ขุนตาลยังเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ญี่ปุ่นเคยใช้เป็นที่ซ่อนเสบียงและอาวุธ มีทหารไทยและญี่ปุ่นเสียชีวิตจำนวนมากจากการโจมตีทางอากาศ ซ้ำเติมให้ดวงวิญญาณที่นี่ทับซ้อนกันหลายชั้น บางคนเล่าว่าได้กลิ่นควันดินปืนโชยออกมาจากปลายอุโมงค์ทั้งที่เป็นเวลากลางวัน ทุกวันนี้ แม้อุโมงค์ขุนตาลจะเป็นเพียงจุดผ่านก่อนเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ความทรงจำอันโหดร้าย ความตายที่ไร้พิธีศพ และเรื่องราวลี้ลับที่ยังคงเล่าขานทำให้ที่นี่ไม่ใช่แค่ผลงานวิศวกรรม แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยวิญญาณและเสียงกระซิบจากอดีต ใครก็ตามที่มีโอกาสเดินทางผ่าน หากได้ยินเสียงลมพัดหรือความเย็นที่เล่นผ่านผิวหนัง ก็จงจำไว้ว่า มันอาจไม่ใช่เพียงสายลมของภูเขา แต่คือคำทักทาย จากเหล่าวิญญาณที่ยังคงเฝ้าดูเส้นทางรถไฟสายเหนือ แห่งนี้อยู่เงียบๆ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ